สวัสดีค่ะ Baiporontour นะคะ วันนี้ไม่ได้มาพาทัวร์แต่ว่า <laughs> จะพามาดูหน้า จากวันนั้นที่เราไลฟ์อะแล้วบอกว่าหน้ามันดีขึ้นใช่ปะ แต่ดูดิ อยู่ๆนะพอคืนนั้นปุ๊บนะ สิวมาแบบนี้เลยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ส่วนวันนี้ ที่ใช้คือ iPhone No App นะคะ คือเป็นวิดีโอเลย แล้วก็ถ่ายอยู่ในรถตอนช่วงเวลาประมาณ 4:30 บ่าย 4:30 หน้าวันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้ก็คือ ล้างปกติล้างแค่สบู่โคจิ แล้วก็ตัว La Roche-Posay อันนี้คือล้างหน้า แล้วเสร็จปุ๊บบำรุงก็คือใช้ โทนเนอร์ของเขาเรียกอะไรนะ แทนเยอร์ <laughs> อะไรไม่รู้ว่าขอโทษนะถ้าพูดผิดอะค่ะ แทนเยอร์โทนเนอร์ กลิ่น rose แล้วก็ตัว โอ้วันนี้ใช้ skincare แบบ หลายตัว เพราะว่ารู้สึกเครียดกับ ผิวที่มันเป็นสิว แบบเป็นสิวก็เป็นไปแต่ขอผิวดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็พอ La Roche ใช่ไหมเอาโทนเนอร์เสร็จก็ต่อด้วยมิเดะค่ะของโคจิ วันนี้แบบ หน้าก็ดีขึ้น แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ใช้ แอมพูของร้านจากร้าน All About You แอมพูเสร็จต่อด้วย Blue Copper ที่ปิด เขาเคลมกันว่าปิดรูขุมขน คืออันเนี้ยใช้มาเกือบหมดขวดแล้วค่ะ เลยครึ่งขวดละ ใกล้ๆหมดขวดละ รู้สึกว่า รูขุมขนดีขึ้น แล้วก็ไม่แพงมากด้วย ต่อจากนั้นก็ใช้ ของ La Roche เหมือนกัน Effacare Duo Plus บวกๆอะค่ะ แล้วก็ตัวอะไรของ La Roche อีกตัวหนึ่งอะเป็นขวดขวด ก็เนี่ยค่ะ ก็ได้ผิวแบบเนี้ย จากนั้นก็ตบแป้งฝุ่นธรรมดา อันนี้มีคนมา กลัวจะโดนรถห่วงรถมาก <laughs> ก็ตกใจเหมือนกันพอมาถ่ายเนี่ยค่ะ พอเห็นหน้าตัวเอง เอ้ย ตอนแรกว่าแบบว่า เออลองดูดีกว่าสภาพหน้าเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย โอ๊ยแต่ดูแล้วแบบ โอเคอะผ่าน อันนี้เป็นสิวนะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเคลียร์กันว่า เราจะทำไงดีให้สิวตรงนี้หาย ถ้าสิวแบบเนี้ยมันขึ้นยังไม่ถึง15เม็ดใช่ปะเขาเรียกว่าสิว ในระยะที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ มันมีอ้อยังเป็นในแบบที่เขาเรียกว่าน้อยอยู่ แล้วมันก็จะมีระดับปานกลางก็คือขึ้นไปถึงมากกว่า15เม็ดแล้วก็ระดับเยอะ คือปอเป็นมาทุกสิวแล้วอะ แต่ว่าเนี่ย ก็แบบ แต่ผิวโออะ ผิวโอขึ้น
Okay.
<laughs> ดีใจดีใจดีใจมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่า <laughs> มาบอกว่า โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคุณป้า คุณน้า คุณพี่ นะคะ ได้หมด <laughs> โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไง ก็ยังสัญญาอยู่แหละที่ไม่ค่อยได้ยอมอัปเดตผิวอะเพราะแบบพอจะอัปเดตเป็นสิวขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ เอ้า คืออะไรอะก็เลยแบบ ยังไงจะมาทำ favorite ให้ดูจริงๆนะคะ แล้วดูว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไงบ้างเนาะ Baiporontourwitheverything ค่ะ เราไม่ได้มีแค่ทัวร์แต่เรามีทุกอย่างในนี้เลยจริงๆ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Baiporontourwitheverything ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้จะไม่ตัดต่อเลย เดี๋ยวจะอัปโหลดแล้วลงเลยละกัน สดๆเลย โอเคนะอ้ออาจจะขอใส่แบบว่า sound effect กระบึ้งกระวังนิดนึงละกันเนาะเพื่อความไม่รู้จะน่าสนใจ หรือว่าจะดูเยอะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม